สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มากันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมากันกับรายการสอนสร้างบ้านนั่นเองนะสำหรับรายการสอนสร้างบ้านของเราในวันนี้นะคะทุกคนก็เป็นบ้านที่สร้างได้ง่ายมากๆนะคะนี่ก็คือเป็นบ้านสำหรับโหมดเอาชีวิตรอดนะคะ หลังนี้เลยค่ะทุกคนนี่สำหรับวิธีการสร้างก็บอกเลยนะคะว่าง่ายจริงๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนบล็อกแรกก็จะเป็นบาเรลแล้วก็ต่อด้วยบล็อกไม้โอ๊กนะคะบล็อกไม้โอ๊กแปรรูปบันไดไม้โอ๊ก slab แผ่นไม้โอ๊กบันได stone brick slab แผ่น stone brick นะคะแล้วก็จะเป็นแคมป์ไฟรั้วประตูรั้วไม้โอ๊กนะคะแล้วก็ตามด้วยบรรดาบล็อกแกรนิตนะคะต่อไปก็จะเป็นบล็อกไม้โอ๊กนั่นเองก็สำหรับส่วนแกรนิตเนี่ยบุ๋มจะเอาไว้สำหรับทำหลังคานั่นเองนะโอเคมาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าขั้นแรกนะคะบุ๋มจะขอเริ่มจากการทำพื้นก่อนเลยนะคะก็คือเราจะทำการทุบไป3บล็อกก่อนนะคะ1 2 3จากนั้นก็ทุบไปอย่างนี้อีกประมาณ6บล็อกค่ะ1 2 3 4 5 6อ่ะฮะแล้วก็ทุบ1 2ตรงนี้นะคะเว้นไว้แบบนี้เลยแล้วก็ทุบออกไปทุบออกไป ต่อไปเรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ก็ทุบตรงนี้ด้วยก็จะเป็นลักษณะเหมือนตัวทีแบบนี้เลยพอได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการวางพื้นให้เรียบร้อยเลยนะคะก็จะเป็นขนาดภายในบ้านของเรานั่นแหละคือแบบเราวางพื้นก่อนนะคะรอบนี้จะค่อยๆสร้างขึ้นไปทีละนิดเนาะโอเคแล้วจากนั้นนะคะเราก็ได้ใช้เป็นบาเรลค่ะวางเริ่มจากตรงนี้นะคะ1 2 3 4แบบนี้เลยแล้วก็เลี้ยวมาก็คือวางไปรอบๆนั่นเลยค่ะทุกคน <laughs> วางไปรอบๆก่อนแล้วกันชึบ ประมาณนี้นะคะแล้วก็วางตรงนี้กับตรงนี้ด้วยต่อไปนะคะก็ใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กวางบริเวณนี้ค่ะสูงขึ้นไป4บล็อก1 2 3 4แล้วก็เว้นมา3บล็อกนะ1 2 3บล็อกที่4ก็วางขึ้นนี่สูงเท่ากันเลยนะต่อไปนะคะก็เป็นตรงนี้ตรงมุมนี้เลยนะ1 2 3 4แล้วก็ฝั่งนี้1 2 3 4ต่อไปก็เป็นที่มันตรงกับตรงนู้นนะคะก็เอาเป็นทุบออกบล็อกหนึ่งก็ได้อะแล้วก็วางขึ้นมา ชึบ ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้โอเค เรียบร้อยนะคะจากนั้นก็วางเชื่อมกันได้เลยตรงไหนที่สามารถเชื่อมได้วางไปก่อนนี่ เดี๋ยวเชื่อมไปก่อนนะคะเดี๋ยวตรงไหนแก้ไขจะบอกอีกทีนึงชึบชึบชึบโอเค ต่อไปนะคะแล้วก็จะมาวางผนังบ้านของเรากันตรงนี้ก็แน่นอนวางขึ้นไปเลยนะคะชึบชึบ ชึบอ่ะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะวางแบบนี้ก่อนแล้วก็ตรงกลางค่ะให้มันเป็นเว้นแบบนี้โอเคต่อไปก็ด้านหลังนะคะก็วางขอบเข้ามาเลยง่ายๆ แล้วก็ด้านข้างใช่ไหมด้านข้างก็วางแบบนี้ขึ้นมา ฟึบแล้วก็วางเดี๋ยวนะตรงนี้วางเชื่อมแบบนี้นะคะ แล้วก็มุมนี้1 2 3แล้วก็เชื่อมกันก่อนแล้วก็ตรงกลาง คือค่อนข้างที่จะมีหน้าต่างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้วางขึ้นมาชึบชึบ เดี๋ยวนะขอดูก่อนตรงนี้บุ๋มจะเว้นไว้แค่1บล็อกเหมือนกันค่ะนี่เลยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่ม วางตรงนี้กันต่อนิดนึงก็คือใช้เป็น slab ไม้โอ๊กนะคะวางตรงนี้ปิดไปก่อนเพราะว่าบุ๋มจะทำเป็นเหมือนแบบที่นั่งเล่นข้างบนเป็นระเบียงอะไรอย่างนี้นะ โอเคเรามาเริ่มทำหลังคากันเลยดีกว่าก็เริ่มจากวางเป็นบล็อกแบบนี้ก่อนนะคะทุกคนชึบเดี๋ยวนะวางข้างในสิเอ้ยวางผิด ชึบชึบอ่ะแบบนี้ก่อนแล้วเราก็ใช้เป็นบันได stone brick นะคะวาง1 2แล้วก็แบบยาวมาก่อนนะคะตรงนี้ชึบต่อไปก็บันไดกลับหัวไว้ก่อนอ่ะฮะ แล้วก็ทำคล้ายๆกันเลยนะคะ นี่ค่อยๆวางให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเป็นหลังคาแบบ basic ที่เราชอบทำกัน ชึบแล้วก็วางกลับหัว แบบนี้เลยค่ะแล้วตรงนี้ก็วางแบบนี้อ่ะฮะ แล้วก็ปิดชึบ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ แบบนี้แบบนี้แล้วก็วางบันไดกลับหัวไว้ก่อน เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะบริเวณนี้ต่อไปแล้วก็มาทำฝั่งนี้กันต่อชึบ บันไดกลับหัวบันได บันไดกลับหัวบันได วางให้มันได้ลักษณะเดียวกันกับข้างหน้านู้นเลยนะ ก็วางขึ้นมาเรื่อยๆชึบอุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> โอเคแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้เป็นพวกแกรนิตทั้งหลายของเรานะคะมาทำหลังคากันต่ออันนี้บุ๋มบอกเลยนะคะว่าเป็นหลังคาที่ทำมั่วๆไปเลยนะคะไม่ต้อง fix นะขอแค่แบบว่า มันไม่ใช่ pattern เดียวกันก็พอ คือบุ๋มลองทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันแบบมันก็น่าดูดีเหมือนกันนะคะทุกคนมันไม่จำเจอ่ะ วางยังไงก็ได้ค่ะอันนี้ขอแค่แบบมันดูสลับสลับกันนะ ก็บางคนอาจจะงงพี่นี่มันคือหลังคาอะไร <laughs> มันเป็นหลังคาแบบไม่มี pattern นะคะทุกคน แล้วแต่ว่าเราอยากจะวางยังไงเลย บุ๋มจะพยายามวางให้มันไม่แบบตรงกันนะคะ มันจะได้ดูไม่ซ้ำกันเยอะอ่ะ ประมาณนี้ส่วนตรงกลางก็วางเป็น slab stone brick ไปเลยค่ะชึบก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะพอเรามองข้างๆมันก็จะเป็นแบบนี้อาจจะดูแบบตะปุ่มตะป่ำหน่อยแต่ก็นั่นแหละ <laughs> ดูเป็นธรรมชาติดีค่ะต่อไปแล้วก็วางเป็นบล็อกไม้ตรงนี้นะคะชึบ ชึบแบบนี้แค่2บล็อกก็พอแล้วก็ใช้เป็นรั้วนะคะวางรอบๆไปเลย ตรงนี้จะเป็นระเบียงข้างบนเอาไว้แบบนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็วางตรงนี้นะคะสูงขึ้นไป1 2เอาสักประมาณ3บล็อกแล้วกันมา <laughs> ที่แรกก็จะใส่2บล็อกแต่3บล็อกน่าจะดีกว่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยชึบ จากนั้นนะคะเราก็จะวางเป็นน้องแคมป์ไฟค่ะเริ่มวางกันเลยอ่ะวางแบบนี้ ชึบ แล้วก็ตรงนี้ ก็คือบุ๋มจะวางให้มันเป็นรอบๆแบบนี้นะคะแล้วเราค่อยมาเกลี่ยออกทีหลังแล้วกันวิธีการเอาไฟออกก็คือนี่ค่ะ <laughs> ใช้โชเวลนะคะดับไฟไปเลยอ่ะเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ยังไม่หมดนะคะเรายังมีประตูรั้วไม้โอ๊กนะคะเอามาวางต่อกันอีกสักนิดนึงให้มันดูมีอะไรสักหน่อยนะคะ <laughs> ให้มันดูน่าดูขึ้นโอเค วางไปรอบๆนะคะตรงนี้ อันนี้ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะแต่ส่วนตัวบุ๋มค่อนข้างชอบนะมันดูเป็นธรรมชาติดีแล้วเราก็อย่าลืมใส่ใบไม้นะคะเพิ่มความธรรมชาติธรรมชาติเข้าไปอีก ชึบ วางไปเลย วางให้เต็มวางให้เต็มอาจจะมีแบบว่า ไอ้นี่บ้างนิดหน่อยโอเค <laughs> แล้วอันนี้มันเถาวัลย์นี่มันวางได้ไหมทุกคนโอ้วางไม่ได้สินะ เสียใจอ่ะแปะๆไปตรงไหน โอเคไม่ได้แล้วตรงกลางตรงนี้บุ๋มคิดว่ามันควรจะมีที่สำหรับปักไฟสักนิดนึงนะคะดังนั้นก็เลยคิดว่า เราเอาสแลบมาวางสักที่หนึ่งบุ๋มเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะคะเป็นบล็อกก็ได้อะแบบนี้เราก็ใส่เป็น lantern ไปให้เรียบร้อยนี่ก็จะได้ไฟนะคะ <laughs> ประดับตกแต่งเดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงกลางพอดีนี่นะพอดีไปค่ะออกไปได้ข้างบนบ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปบุ๋มขอปักไฟตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวตรงนี้เราจะวางไอ้นี้ให้มันแบบว่า ทั้งหมดเลยอ่ะฮะแล้วเราก็วางไฟไปทีเดียวจึ๊บต่อไปนะคะขอวางอันนี้นิดนึงเพราะว่าบุ๋มรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อย เป็นแบบยังไงกลมๆที่ชอบเท่าไหร่อ่ะแบบนี้แล้วกัน แบบนี้ได้เปล่า <laughs> ถึงมันจะดูแปลกๆก็เถอะนะทุกคนนะแต่มันก็ได้แหละทุกคนโอเค อ่ะเดินเข้ามา อย่าลืมปิดข้างบนให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ก็ปิดด้วยไม้โอ๊กไป แล้วก็ข้างบนนี้ก็วางไม้โอ๊กให้หมดเลยแล้วกัน มันจะได้ดูไม่มีอะไรมากมายฮะ ต่อไปก็ปิดกั้นห้องกันค่ะทุกคนงงกับตัวเองอ่ะปิดตรงนี้มาก่อน ปิดตรงนี้ชึบ แล้วก็ใส่บันไดกับหัวสักหน่อยจะได้ใส่ประตูอ่ะก็จะได้ห้องขนาดหนึ่งมานะคะส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ทำกับข้าวทำเป็นห้องครัวได้ เดี๋ยวเรามาใส่กระจกกันก่อนแล้วกันนะอันนี้จะใส่เป็นกระจกก็ได้นะคะหรือว่าใครไม่ชอบกระจกอยากจะใส่อะไรที่มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่าก็ลองใช้ trapdoor นะคะในการวางอ่ะบุ๋มจะสาธิตวางให้ดูเผื่อมันจะเข้า <laughs> ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนถ้าเป็นกระจกถ้าเป็น trapdoor นะหรือจะเป็นอันนี้ นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ มันก็ดูได้อยู่นะทุกคนนะ แต่บุ๋มจะใส่เป็นกระจก เพราะว่าเป็นคนชอบกระจกมากๆ ตรงนี้ก็ปิดไปเลย ปิดไปเลย ชึบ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  อาจจะมีหน้าบ้านนี่แหละที่เราอาจจะแบบใส่โชว์สักนิดนึง อ่ะ ลองดูสิ ได้อยู่นะ หรือว่าเราจะใช้เป็นอันนี้ดีทุกคน มันก็สวยทั้งสองอันเลยอะใส่อันนี้ดีกว่า ดูเด่นกว่าตั้งเยอะ โอเค เรียบร้อย ภารกิจต่อไปที่บุ๋มมองว่าน่าจะต้องทำก็คือตรงนี้นะคะ <laughs> ลืมไปได้ยังไงเนี่ย ใช้ stone brick slab นะคะ วางแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ยาวเลยค่ะ นี่ แค่นี้ก็พอค่ะทุกคน ไม่ต้องทำอะไรมากมาย โอเค ได้แบบนี้แล้วต่อไปก็เดี๋ยวเรามาใส่ประตูบ้านกันก่อนขั้นแรก นี่อย่าลืมใส่ประตู โอเค ใส่ประตูแล้วก็ปักไฟอะไรต่างๆให้เรียบร้อย ส่วนการตกแต่งคลิปนี้บุ๋มคิดว่าจะตกแต่งมั่วไปเลยนะคะทุกคน <laughs> มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อุ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเป็นสแลบใช่ปะ เราก็ต้องวางตามน้ำไป อุ๊ย ไม่ได้ ไม่ช่วยเลย วางไหนดีอะ วางตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยววางที่นอนกันเลยดีกว่า อันนี้ตกแต่งมั่วนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบคิดอะไรมาเลย อ่ะฮะ แบบนี้ไป 2เตียงไปเลย เราเป็นคนชอบนอนที่กว้างๆ ตรงนี้เอาเป็นชั้นหนังสือมาเพิ่มความรู้ให้เราสักหน่อย ถึงเราจะไม่อ่านก็เถอะนะ ปึ๊บ กระถางดอกไม้เพื่อความสดชื่นค่ะ ไปเลย นี่ ส่วนตรงนี้ใส่รูปภาพหน่อยน่าจะสวยขึ้นนะ อือฮึ แล้วก็ตรงไหนอีก <laughs> มันดูไม่ค่อยมีที่สำหรับตกแต่งนะคะ เพราะว่ามีแค่นี้จริงๆอ่ะทุกคน ได้แหละ ประมาณนี้ก็พอ ใส่ประตูเสร็จ นี่ เรียบร้อย ได้ห้องนอนแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวนะ ก่อนจะเสร็จตรงนี้ขอวางพรมเพื่อความนุ่มนิ่มเท้าหน่อยนะคะ เวลาเดินเข้า นี่ โอเค ได้แหละ มา ต่อไปนะคะ เป็นห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับคราฟของนะคะ ทุกคน ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เราก็ใส่สิ่งที่ สำหรับคราฟทั้งหมดเข้าไป แล้วก็ใส่อีกสิ่งหนึ่งก็คือนี่ค่ะ trapdoor นะคะ ใส่ trapdoor แล้วก็ใส่ barrel barrel จะเยอะไปไหนใช่ไหม <laughs> เนี่ยมันก็จะสามารถเอาของได้ หรือใครอยากจะเพิ่มอันนี้ก็ได้นะ มันจะได้แบบสามารถ เผาได้เยอะๆนะคะ แล้วก็พวกของที่ต้องใช้อีกก็คือจะเป็น เอาเป็น anvil มานะคะ แล้วก็อาจจะมีตัว enchant นิดหน่อย เอามันให้ครบเสร็จ เอ๊ะเดี๋ยวนะ บุ๋มนี่ทำอะไรลงไปเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ ที่ตักน้ำค่ะทุกคน นี่เอาไว้ปรุงยาโดยเฉพาะ ก็อย่าลืมหม้อปรุงยา ชวบ ใส่น้ำเข้าไปด้วยโอ้โหดูแคบไปเลยอะตรงนี้ <laughs> ยังไม่ได้ใส่อะไรดูแคบไปเลย เหลือพื้นที่นิดหน่อยตรงนี้บุ๋มว่าใส่เป็นกระถางดอกไม้อีกรอบก็ได้นะกระถางดอกไม้แล้วก็ใส่ต้นอันนี้เข้าไป นี่เต็มแล้วพื้นที่นี้ก็คือเต็มแล้วได้แค่นี้นะคะดูเป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆนะคะแคบสุดๆไปเลย <laughs> โอเคต่อไปบุ๋มมองว่าเรา หาอะไรมาทำเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยนะคะ เพิ่มเป็นรั้วแล้วกันอะเพิ่มเป็นรั้วเข้าไป พื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะเอาไว้ปลูกข้าวปลูกอะไรรอบๆบ้านกันสักนิดนึงอันนี้จะทำก็ได้ใครจะไม่ทำก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะเพราะเป็นการตกแต่ง มั่วๆของบุ๋มเองอุ้ยตรงนี้เดี๋ยวนะ เดินลงมาเป็นท่าน้ำได้นี่นะโอเคทำท่าน้ำอีกเป็นหนึ่ง อุ้ย โอเคใส่รั้วเข้าไปหน่อยกันตกกันตกทุกคน ตรงนี้เอาไว้จอดเรือตรงนั้นเอาไว้ตกปลาอะไรอย่างนี้ ได้นะ เป็นความมั่วๆที่อาจจะลงตัวได้ นี่ โอเคแล้วยังไง ก็วางอันนี้ไปสักหน่อยส่วนอันนี้ก็ ใส่เป็นรั้วเข้าไปนะคะอาจจะเอาไว้เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ได้นะจริงบุ๋มก็ไม่รู้หรอกว่าจะวางประมาณไหนแต่ก็ตรงนี้เป็นทางเข้าโอเค แล้วก็ใส่ประตูรั้ว ก็ปลูกข้าวปลูกอะไรได้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวขอปลูกแป๊บนึงนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ลืมบอกกันไปก็คือจะเป็นทางขึ้นไปยังระเบียงของเราใช่ไหมคะคือบุ๋มมองว่ามันมีสองทางที่น่าไว้ทำทางขึ้นก็คืออาจจะทำตรงนี้ขึ้นไปเลยก็ได้นะคะเนี่ยขึ้นแบบขึ้นมาตรงนี้เลยมันก็จะแบบพอดีแต่เราต้องทำการเสียสละเตียงนอนเป็นหนึ่งเตียงเท่านั้นเองเราก็แบบเดินขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะชึบแล้วเราก็ใช้สิ่งนี้ปิดข้างๆเตียงไปนะคะมันก็จะดู ได้ปะเนี่ย <laughs> ปิดไปแบบนี้แล้วกันนะโอเคตรงนี้ก็แบบเดินขึ้นมันก็ได้อยู่นะคะหรือใครไม่อยากวางข้างในบ้านตรงนั้นใช่ปะก็มีอีกวิธีนึงค่ะทุกคนคือเราอาจจะมาซ่อนบันไดไว้ข้างหลังบ้านแถวๆนี้ก็ได้นะคะนี่เลยก็แล้วแต่นะคะว่าจะไว้สะดวกตรงไหนแต่บุ๋มคิดว่าตรงนั้นแหละมันดีแล้วนะคะไหนๆก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วเราวางที่นั่งกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะก็มีโต๊ะเล็กๆตรงนี้อาจจะมีอะไร something นะใส่เป็นสิ่งนี้เข้าไป ประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่โอเคอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญบุ๋มว่าอย่าลืมปิดตรงนี้ด้วยก็ดีนะเผื่อแบบฝนตกน้องจะได้ไม่ไอ้นี่นะคะปิดไว้เรียบร้อยโอเคค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับบ้านของเรานะคะก็ลองไปสร้างกันดูได้นะคือเป็นบ้านที่สร้างง่ายมากๆแล้วก็แบบมีที่เก็บของรอบๆบ้านกันเลยทีเดียวโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ